วัสดีครับ นี้ เป็น คลิปนะครับกับการรีวิว การแต่งช่อแต่งลูกลำไยนะครับ อันนี้จ้างเขามาแต่งนะฮะ ดูว่าแต่งแล้วเป็นยังไง จะมีต้นที่แต่งแล้วยังไม่แต่ง นี่เป็นต้นที่ยังไม่ได้แต่งนะครับเนี่ย จะลูกเยอะอย่างนี้ครับ ส่วนต้นนี้แต่งแล้วนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ แต่งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย แต่ง อ้าวสวัสดีครับช่างยอด
ครับ
เนี่ย <laughs> ร่วง เลยแต่งออกนะครับ
น่าเสียดายเนาะ ดูดิเต็มเลย
นี่เขาที่แต่งร่วงแล้วนะครับเนี่ยนู่นไหนมันคาอยู่ก็มีนะ
เอาลงสิ สวยอุ้ยช่อกลางนี่ดกมากเลยอ่ะ
นี่ครับ
โหดูลูกโคตรดกเลย
นี่ก็เนี่ยมันค้าง นู่นก็
เนี่ยลูกดกมากเลยนะ
ใช่ อยากช่างยอดพา ชมสวนนะครับ
โอ้ย
การแต่งนี่แต่งแล้วนะครับเนี่ย นะครับดู เกลื่อนเลยครับ ต้องเอาลูกออกนะครับไม่งั้นมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวนะ โอ้ลูกที่สวยทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่เอาออกก็ไม่ได้นะครับ ลูกมันก็จะไม่ได้ขนาด นะครับ โอ้เขาก็ไปไวเหมือนกันนะน่ะ ดูดิ
นะ
นี่
แล้วต้นมันเล็กนี่
ไปทีสองแถว
อ๋อเขาเอาทีละสองแถวกันเหรอ
ใช่ไหมนี่ก็ใช่แล้วเนี่ยเขาไปทีละสองแถวแล้วเนี่ย นะครับแต่งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใครอยากมาเที่ยวได้นะช่วงลำไย ลูกโต
ใช่ไหม
ใช่ ยินดีต้อนรับนะฮะถ้าใครอยากมาเที่ยว บางช่อมันก็ยังเพิ่งเอาเริ่มจะออกดอกก็มีนะเนี่ย
มัน ผิดปกติแล้วมั้งนะแบบนั้น บ้านสวนนะครับใครอยากมาพักผ่อนช่วงหน้าหนาวก็มาได้นะ เป็นสวนลำไยแต่ถ้าหน้าหนาวนี่คือลำไยขายไปแล้ว <laughs> หน้าหนาวนี่ไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอี
ก็จะมีลำไยตกอยู่ไง
ก2 เดือน อีก2 เดือนก็ครบแล้วนะครับ6 เดือน ต้องขาย นะครับ นี่นะฮะ เขาก็จะมากันเป็นสิบสิบคนนะครับที่เขารับจ้างแต่งลูกกันนะครับ มาทำกัน โอ้คนเยอะอย่างนี้คงแป๊บเดียวเสร็จนะครับเนี่ย นี่ช่างยอดยังไม่ได้ไปทำงานนะครับบางคนถามเอ๊ะทำไมเรียกช่างเป็นช่างอะไรครับช่างยอด
ถ้าตัดผมหา
เป็นช่างตัดผมนะครับอ๋อ เมื่อก่อนเราตัดกันอยู่ที่ชลบุรี นะฮะที่บ่อวิน แล้วก็ ย้ายกลับมาอยู่บ้านนะครับที่สระแก้วนะครับ ช่างยอดเป็นคนสระแก้ว
เป็นคนทุกที่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ก็ยัง กลัวจะได้อพยพกันอยู่ อยู่สระแก้วเนาะ อยู่ด้วยความหวาดระแวง
ใช่ไหม อยู่ด้วยความหวาดระแวง ระแวงระวัง
อุ้ย อ้าวเขาทำไมตัดตรงปลายช่ออ่ะ
นี่
เนี่ย
ตัดผิดเปล่า
ไม่เขาตัดปลายช่อนั่น
อ๋อ
เนี่ยเขาตัดอย่างเงี้ยออกเนี่ย
มันเยอะเกินเปล่า อ้าว อ่ะช่างยอดเราไปดู พาชมสวนหน่อย
ไปตรงที่เขาไม่ตัด
โอ้อีพุ่มนี้นี่ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยมั้งเนี่ยนะ มันออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ยบางต้นมันก็ไม่ได้ว่า นั่น
อันนี้มันไม่ใช่ยาว
มันไม่ชอบมันไม่ออก
ฟังตอนเมา
เดี๋ยว
ได้ฟังตอนเมา
อืม
ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ละเดี๋ยวเบิ่งแล้วนะ
นี่นะครับเราจะแต่งกัน หลายคนนะครับช่วยกัน
นี่เราพากันว่า คันมันนั่นบอกอยู่โตมาล่วงหน้าอยู่ได้ไปทางไหนกัน
มา
หรือป่าเจ้ากะถ้ามันทุกข์กับที่โตใหญ่กว่าเก่าหั่นล่ะ บ่มีจังไดเมื่อวานนี้ได้ฮอด
แต่เมื่อนั้น บกต่อไปใส่กูบ่ได้
ได้ปลาดุกปลากดปลา
นี่ที่แต่งแล้วนะครับ
ปิ้งกัน คนโพดไม่ปิ้งเหรอมันปิ้งไปปิ้งมามันลุก มันง่ายหลาย มันลุกเล็กปิ้ง
พาไปเดินมาแล้วนะครับนี่กำลังกลับบ้าน นะก็ให้ ทีมงานนะครับตัดกันไปนะครับ ประมาณ300กว่าต้นนะครับทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ นะฮะ
วันนี้วันเดียวก็น่าทางจะเสร็จแล้ว
ใช่คนเยอะนะครับ
ช่วงนี้ ไอเขาบอกว่าอะไรนะ ลำไยเห็นสวนนี้นะดกเพราะว่ามันตอนช่วงที่มันออกลูกใหม่ๆอ่ะ ฝนตกชุกไงมันก็เลยแบบร่วงเยอะ
ดูสิเจ๊จุ๋มยกยอได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ทำอะไร
ทำเจ๊จุ๋มฉีดโบท็อกซ์
ฉีดข้างเดียวด้วยนะ
ฉีดข้างเดียว ฉีดโบท็อกซ์ร้านเจแตนคลินิก
อ้าว นี่ปลาตะเพียนนี่ ลูกปลาแล้วเราจะไปปล่อย เลี้ยงไว้นะครับ
เจแตนคลินิก
<laughs> นี่นะครับ ผลจากการไปเก็บอะไรนะ
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแตนหรือเป็นต่อหรือเป็นอะไรมาแล้ว ผึ้งหรือไงมาแล้ว ต่อยนะครับ ตาเกือบปิดเลยนะครับ น้องแดง
หนูแดงน้องชื่อหนูแดง
หนูแดงเหรอ
หนูแดง
ตันตึกเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้มันกระโดดขึ้นพ่อจนพ่อรำคาญอ่ะ หนูแดงหนูแดงอย่าไปกินไก่นะ
ตัวใหญ่มันโดดหนีหมด
อ้าวดูสิได้ไหม ตัว ได้ตัวเดียว โอ้ตัวเดียวก็เอา โอ้ตัวเดียวก็ตัวใหญ่อยู่แล้วเนี่ย นะฮะเราต้องยกยอเอาปลาไปปล่อยในกระชังนะครับจะเลี้ยงแยกไว้ต่างหาก เพื่อการบริโภค ที่รวดเร็วทันใจ มันโตมาเราก็ ใช้ สวิงตักเอาเลย ไม่ต้องมานั่งตกนะครับในสระนี้เยอะนะครับปลา พอเรามาอยู่ปีกว่านี้ก็ ปลามันก็แตกไปเยอะนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับพา ช่างยอดพาไปดู นะครับเขาแต่ง ลูก นะครับลำไยเสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากติดตาม ช่องของพวกเรานะครับวิถีบ้านสวนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ